นี่นี่นี่
อ๋อนั่น
อืม
ออกจากนี่
น้ำทำมันเป็นแผน
ไหนมาแพ้ครับ <laughs> ขอด้วยกัน
หนึ่งหกเก้านะ
ไปหันมาครับ
เคย แต่บหันมัน
หันไหล
อ๋อ
อยู่ก็บต้องเนี่ยมันชอบอยู่เนี่ย
ที่หนอนตัวใหญ่ๆอ่ะ
ครับ
ตัวเขียวอ่ะ
สีเขียวเนาะ
โอ้ถ้าเป็นข้าวแดงนะคุยสุกเกาะซ้ายข้าวเหลืองขึ้นอีกไง สั่งเจียงใหม่เฮ้ยตุกไปสั่งเฮ้ย เออถ้าเปิ่นถ้าแบบไปไปเรียนถ้าเขาจะย่าง มะม่วงมะม่วง ธรรมชาติ แต่ปีกับไข่ห้านี่ไปพอปีก็ถามปีถามอย่างลุงซองปกว่าเอามา คนข้าวเหลียง อืมปีก็เลยอยากให้เปิ่น เออนี่อีกเยอะแยะ แวะไปกินอันกาแฟล่ะ เบ็ดกะห้าสิบของร้อยของ แต่หมู่บ้านใจได้แค่ห้าพัน ผมมองสมัยเป็นคือแล้วกับบ้านนี่ มีกาอันนี้ก็ มีกระดอกมันกระหลวงแล้วบ้านสวนนี่โอ้เดี๋ยวแดง แน่มัน
โอ้
เอออยู่บ้านสวนนี่อ่ะ ทีนี้ เอากระดูกเอาอย่างมาเข้าปั้นด้วยหน่วยอย่างเมื่อปีนี้ไปห้องไปอย่างนะ
อืม
นี่เนี่ยเนี่ยต้นหนอนมัน คนเฒ่าชอบเอาใส่ปอกมือที่อันที่เป็นสารอย่างนะ
อ่า
จอยเอามีดมันหน่อย
หนอนผีเสื้อ
หนอนผีเสื้อ
หนอน
หนอนผีเสื้อเนี่ยหนอนตัวนี้ มันชอบอยู่ไอ้เนี่ยต้นกระท่อน อยู่เนี่ยเจ้าไตต้นไอ้อย่างก็บอกเมาเนี่ยพอแล้วเป็นละออนเขาเขาจะห้องผีเสื้อยักษ์ผีเสื้อยักษ์เนาะ
ผีเสื้อยักษ์นะครับ
อ่านมันอันผสมพันธุ์กันที่ไง
อืมครับ
ตัวผู้กับตัวแม่
คิดว่าจะมาให้โจกข้างหลังนะครับ
เหมือนเจาะ เดี๋ยวจะออกบ้านเลขที่เนี่ยนะหนึ่งหกเก้านี่